สวัสดีครับผม พบกับค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้จะมารีวิวนะครับผม คุณดักนกเขานะครับผม หรือบ่วงดักนกเขานะครับบ่วงดักนกเขาต่อดินนะครับผม มาชมรายละเอียดกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ เราก็จะผูกเป็นผืนให้ท่านแบบนี้นะครับผม ความยาวของ หลักนะครับความยาวของหลักตัวนี้จะเป็นหลักสแตนเลสนะครับผม ความยาวของหลักนะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ความยาวของหลัก สองจุดห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็น เอ็น สิบสอง ปอนด์นะครับผม เอ็น สิบสอง ปอนด์ ศูนย์จุดสามสาม มิลนะครับผม เอ็น สิบสอง ปอนด์นะครับ สีน้ำตาลนะครับ ศูนย์จุดสามสาม มิลนะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี นะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี นะครับ ต่อด้วยสาย พี อี นะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี นะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี ห่วงทองเหลืองนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางของบ่วงนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของบ่วงของบ่วงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสองนิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางจะเป็นสองนิ้วนะครับผม เป็นสองนิ้วครับผม เราก็มีให้เลือกตั้งแต่สิบห้าหลักนะครับผม สิบห้าหลัก สิบเก้าหลัก ยี่สิบเอ็ดหลักนะครับ ยี่สิบห้าหลักนะครับผม ตอนนี้มีพร้อมส่งอยู่สามสิบนะครับ สามสิบกว่าชุดนะครับ สามสิบกว่าผืนนะครับผม นี่สามสิบกว่าผืนนะครับผม สิบห้าหลักนี้ สองร้อยเก้าสิบ สิบห้าหลัก สองร้อยเก้าสิบนะครับ สิบเก้าหลัก สามร้อยห้าสิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดหลัก สามร้อยเก้าสิบนะครับผมแล้วก็ยี่สิบห้าหลักนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคานี้คือราคารวมส่งแล้วนะครับผม ราคาที่ทางเราแจ้งนี่คือราคารวมส่งนะครับผม โปรโมชั่นเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สิบเก้าหลักนะครับ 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 สามชุด หนึ่งพัน บาทนะครับ สิบเก้าหลักนะครับ สิบเก้าหลักนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ สามชุด หนึ่งพัน บาท รวมเก็บปลายทางได้เลยนะครับผม นะครับ สิบเก้าหลักนะครับ สิบเก้าหลัก สามชุด หนึ่งพัน บาทนะครับผม ท่านไหนที่เคยใช้ คุณนกเขาหรือบ้องนกเขาของค่ายขี้เมานะครับ จะติดใจครับผม นะครับผม การันตีครับ ติดแล้วดิ้นยังไงก็ หลุดยากครับ ไม่หลุดครับผม นะครับ ท่านไหน ท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้ก็ ลองสั่งเข้าไปใช้ดูนะครับผม ถ้าท่านจะติดใจนะครับ คลื่นดักนกเขาของค่ายขี้เมานะครับผม มีให้เลือกตั้งแต่ สิบห้า หลัก สิบเก้า หลัก ยี่สิบเอ็ด หลัก ยี่สิบห้า หลักนะครับผม อุปกรณ์อย่างอื่นเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับผมนี่ตัวนี้คือกระเป๋าเชลยนะครับผม กระเป๋าเชลย กระเป๋าเชลย กระเป๋าเชลยนะครับผม กระเป๋าเชลยนกเขานะครับถ้าเราไปขังรวมกันกับ มันก็จะขนร่วงขนไรนะครับเราจะนี่ครับ ถุงเชลยหนึ่งถุงใส่ได้หนึ่งตัวนะครับผม ก็มีสีประมาณนี้นะครับสีมีโซนสีเดียวสองสี มีสีน้ำเงิน กับสีพรางทหารนะครับผม หลักนกเขาทางค่ายเราจะเป็นหลักเอ่อหลักหลักหลักไอ หลักสเตนเลสนะครับแต่เป็นหัวไม้นะครับเป็นหัวไม้แล้วเจาะรูให้นะ เจาะรูนะครับมันจะทะลุ จะเป็นหัวไม้นะครับ เป็นหัวไม้ ประมาณคืบหนึ่งประมาณ ยี่สิบเซนนะ ครับ เป็นหลักค่ายค่ายเรามีมีแบบหัวไม้นะครับหัวไม้หลัก หัวไม้แต่เป็นสเตนเลสนะครับเหล็กสเตนเลสไอเหล็กเป็นสเตนเลสนะครับแต่เป็นหัวไม้นะครับหัวไม้กึ่งนะครับผม เชือกผูกขานกเขาแล้วก็มีนะครับผม เชือกผูกขาทางค่ายเราจะเป็นสาย พี อี นะ จะเป็นสาย พี อี นะครับ พี อี หนึ่ง ถักสิบสองเส้นนะ เป็นถ้าเชือกผูกขานกเขานะครับถ้าจะเป็น พี อี เนี่ยมันจะนุ่มนะครับ ข้อดีของ พี อี นะครับ ข้อดีของ พี อี มันจะนุ่มนะ มันจะไม่ระคายเคืองมันจะขานกเขาเราจะไม่เป็นแผลไม่เป็นอะไรนะครับผม ถ้าเป็นสาย พี อี มันจะนุ่มนะครับ สาย พี อี จะนุ่มนะ เนี่ยผูกใส่ลูกหมุนให้นะครับตัวท้ายนะครับเราจะแถมเชือกหลังให้ด้วยนะ ครับผมเราจะแถมเชือกหลังให้ด้วยนะครับผม สั่งทางค่ายเราไปสั่งสายหน้านี้ไปเราจะแถมเชือกหลังให้ด้วยนะครับผม นะครับ มาดูรายละเอียดนะครับเนี่ย นะครับหนึ่งเส้นนะครับ นี่ครับจะเป็นสาย พี อี หนึ่ง สิบสองเส้นนะปั่นเป็นเส้นเดียว มาถักเป็นเส้นเดียวนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมท่านลูกค้านะครับ สิบสองเส้นนั้น นี่ครับ สิบสองเส้น สาย พี อี หนึ่ง สิบสองเส้นนะครับ มาถักเป็นเส้นเดียวนะครับ ใช้กันทนทนยาวๆเลยครับผม ใช้ยันลูกบวชเลยนะครับ นะครับ ใช้ยันลูกบวชเลยครับผม ทนทานนะครับ สาย พี อี หนึ่ง สิบสองเส้นนะมาถักเป็นเส้นเดียว ในความละเอียดของเชือกผูกขานกเขานะครับผม เพราะว่านกต่อนกไรนกต่อนก ของเรามัน ราคาค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็มีค่าทางใจนะครับตัวนี้ต้อง เป็นสาย พี อี เท่านั้นนะครับผม เพราะมันจะนุ่มนะครับนุ่ม นุ่มขานกเขาไม่ระคายเคืองนะครับ แล้วก็ถักสิบสองเอ้ยสิบสองเส้นมาปั่นด้วยนะครับผม ทนทนเลยครับใช้ยันลูกบวชเลยนะครับผมฝากด้วยครับผม เชือกผูกขานกเขาแบบ สาย พี อี นะครับผม หรือท่านไหนนะครับ อยากได้แบบเอาไปเข้าหลักเองก็มีนะครับ นะครับนี่ครับเป็นเชือก นะครับ ไอ้ที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปั่นไปแล้วมีอยู่ตอนนี้มีอยู่ สองพัน นะครับ สองพัน กว่าเส้นนะเราจะขายเป็นมัดมัดละร้อยเส้นนะครับ หรือท่านไหนจะเอาไปผูกเข้าหลักเข้าเชือกเข้าเองก็มีนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับเอาไปเข้าหลักเองหรือท่านไหนที่มีอยู่แล้วนะครับที่มันโดนนกแล้วมันหงิกมันงอนะครับสั่งตัวนี้ไปไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ สั่งตัวนี้ไปเปลี่ยนได้เลยนะครับผมก็มีอยู่สองโทนสีนะ สีลายพรางทหารนะพันหลักด้วยพรางทหารนะครับพันหลักลายพรางทหารเขียวพรางทหารนะครับ กับพัน โดยสีใบไผ่แห้งใบหญ้าแห้งนะครับผม หรือท่านไหนจะมีหลักสเตนเลสอยู่แล้วนะครับ สั่งตัวนี้ไปเข้าหลักเองก็ได้นะครับเนี่ย นะครับถ้าถ้าสั่งแต่เส้นเนี่ยเราเรา พอขายเป็นมัดนะครับมัดละร้อยเส้นนะ หรือท่านไหนถ้าสั่งเราเป็น เป็นชุดแบบนี้นะครับ เป็นชุดแบบนี้ไป แล้วขอ ซื้อแบ่งตัวนี้ไปได้นะครับถ้าเราสั่งแบบชุดของเราแบบนี้ไปขอแบ่งได้นะครับเพื่อเอาไปซ่อมตัวที่มันโดนนกแล้วมันหงิกมันงอนะครับเอ็นก็เอาตัวนี้ไปนะครับ สั่งเพิ่มได้นะครับเพิ่มไปได้ เพื่อไปเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนตัวที่มันหงิกมันงอนะครับที่โดนนกแล้วนะครับผม หมายถึงท่านที่มีมีใช้แล้วนะครับผมสั่งไปสำรองได้นะครับผม เดี๋ยวท่านใดยังไม่มีก็สั่งเป็นชุดเป็นผืน ไปปัก ไปล้อมนก ได้เลยนะครับผม นะครับฝากด้วยครับผม ขึ้นดักนกเขาคุณบ่วงดักนกเขานะครับผม ดักนกเขานะครับ นกเขาต่อดินนะครับผม มีตั้งแต่สิบห้าหลักสิบเก้าหลักยี่สิบเอ็ดหลักยี่สิบห้าหลักนะครับจะเป็นเซตแบบนี้นะครับผม จะเอากี่บ่วงกี่ผืนก็ โทรมาสอบถามได้ครับผม ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ